เอ่อรถถังนี่ค่าตัวเท่าไหร่ครับ
สิบล้านบาทค่ะ
ตอนนี้นะหนึ่งรายการนะ
ค่ะ หนึ่งรายการสามยกสิบล้านบาท
โอ้โห สามสิบล้าน
ใช่
ซ้อเอ๋เนาะค่ะ แล้วก็บอสชาตรี ผู้ก่อตั้งเชิดชูมวยไทย ที่รู้จักของชาวต่างชาติทั่วโลก
Hello everyone in Thailand and England. Here in Thailand, my name is Lena. I love Thailand Muay Thai. It has some fortune people that Muay Thai that love Muay Thai very much. But I so I'm so lucky that I live in Thailand. I have an idol called Buakaw and Rodtang. Right now, Buakaw is out round the world to teach foreign children. I love Buakaw. I'm so lucky learning Muay Thai in Thailand. I like Rodtang. Rodtang is a Muay Thai that my mom and dad love, and me too. He is a Muay Thai that never gives up, and he's, he's very strong. He's my idol. I love Superbon too, because he is a champion. He can kick the neck and wins often. My mom likes Tawanchai. He is He is a superstar that is handsome. My dad and my mom like Superlek because he is a rising star.
ฝากน้องน้องเราที่อยู่เมืองไทย หรือสิเป็นในพุทธมณฑล ในกรุงเทพ ต่างจังหวัด ตอนนี้ เด็กน้อยต่างชาติที่เข้ามาซัมเมอร์ก็คือจุดมุ่งหมายคือมาเรียนมวยไทยนะคะ อย่าได้ยอมแพ้เด็กน้อยต่างชาติเด้อค่ะ มา มาเรียนมวยไทยสืบทอดวัฒนธรรมไทยเราค่ะ ลูกหลานเราก็ได้ออกกำลังกาย เรียนวิชาป้องกันตัว หรือผู้ใดมีแววเป็นมหาเศรษฐีเนาะ ชกมวยไฟต์ละสิบล้าน บ่แน่เด้อ น้องลีน่าเพิ่นมาฝึกแม่ไม้มวยไทย ศิลปะมวยไทยป้องกันตัว เพราะมีเพิ่นมีไอดอลจาก เอ่อ แชมป์โลกไทยทุกคนเลยค่ะ
มาอะไรหนึ่ง สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
เออ มีพลัง เหงื่อแตกเหงื่อแตน เร็วแล้วดังๆ แรง เอาสิบครั้ง เอาไม่ขึ้น <laughs> ไม่ขึ้น ไม่ขึ้น อ่ะไม่เป็นไร ค่ายมวยอยู่ใกล้บ้านของพี่มาดามลาดพร้าวอยู่ ตรงนี้เป็นค่ายมวยเจริญทองเกียรติบ้านช่องเนาะ ค่าคอร์สก็ราคาถูกบ่แพงเท่าต่างชาติค่ะ เพี้ยนๆอย่าลืมพาลูกพาหลาน ออกกำลังกาย กีฬาเป็นยาวิเศษเด้อค่ะ น้องลีน่าเพิ่นก็ได้ออกกำลังขาขาแข้งทุกส่วนเลยค่ะ ได้เพลิดเพลินไปกับการซ้อมมวยไทย ค่ายมวยเจริญทองเกียรติบ้านช่องหรือครูเป็ดเนาะค่ะ ท่านใดสนใจอยู่แถวละแวกนี้ก็เอ่อลอง search เข้าเบิ่งเนาะค่ะ ตรงแยกเหม่งจ๋ายเลียบทางด่วนรามอินทราเนาะค่ะใกล้ๆมีที่จอดรถจอดลา ช่วงนี้เปิดเทอมแล้วลูกศิษย์เพิ่นก็สิห่างๆแหน่แต่สามารถบล็อกเข้ามาได้เลือกวันเวลาได้เด้อค่ะ
Everyone, let's go Muay Thaiing. Thank you for watching my video.
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ.